เอาเส้นอะไรเอาเจเส้นอะไรก็เลือเอาส่งก้นเลยใส่หมูแดงไม่เอาลูกชิ้นมีเหลืองหรือมีขาวคะมีเหลืองไม่ขาวค่ะมีขาวไอ่ส่งก้นเลยเอาผักไดปไหมลูกไม่ไม่เอาผักเอาหมูแดงอย่างเดียวไม่เอาลูกชิ้น ขอกุ้งาเอาเส้นอะไรเอาเส้นขาวอ๋อบะหมี่ขาวเอาปลาหมี่ขาวใส่ลูกชิ้นใส่ใส่ผักด้วยเอาลูกนใกุ้งนะครับแล้วก็หมี่ขาวค่ะตัวเล็กม่ก็มีขาวใช่ไหมลูกมีขาวตัวเล็กจะสองสองตัวนี้มีขาวตัวแดงนะแล้วก็ขอางหังมันมีน้ำส้ม